ทำไม
จะพาไปดูบรรยากาศสีสันการแต่งงาน แต่ก่อนที่ไปดูบรรยากาศสีสันเนี่ย
ค่ะ
อยากถามคนข้างๆนิดหนึ่งเนี่ย
ว่ายังไงคะ
สมมุตินะครับสมมุติเหมือนน้องพับนะ <laughs> ถ้าเกิดน้องเอ๋ยแต่งงานนะมีเจ้าบ่าวมารอแล้วนะ
สมมุติ อา ยังไงคะ โอ้โฮ อ๋อ อ๋อต้องสมมุติก่อน
เห็นไหมนะนะสมมุติสมมุติสมมุติเห็นไหม
อา โอเค <laughs> ค่ะ
จะแต่งแบบไหนเอ
อ๋อจริง
อ
ๆ เคยฝันอยากไปที่ทะเล
ฮะ
ชอบทะเล
เอ อ
อา แต่ตอนเนี้ยแค่ได้แต่งงานก็โอเคแล้วค่ะที่ไหนก็ได้
เออนี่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 แต่งที่ไหนก็ได้ขอให้มีเจ้าบ่าวก่อน
ค่ะ อา ก็
นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุด
เริ่มลดสเปกไปเรื่อย
ลดสเปคตอนแรกโอ้โหวาดฝันต้องริมทะเลที่นุ่งที่นั่นนี่นี่
ๆเออต้องมีอย่างงู้น
ไม่มีละ
ตอนนี้ขอได้แต่งก่อน
ขอเจ้าบ่าวและเจ้าบ่าวก่อนหน้านี้ก็มีสเปคนะหลังๆนี้ถ้าไม่มีสเปคถ้าคุยกันถูกคอนี้
ขอ ขอเป็นผู้ชายค่ะ พอ <laughs> ค่ะ
ผู้ชายก็พอแล้วอ่า วันนี้ฮะจะพาไปดูบรรยากาศสีสันการแต่งงานแล้วกันนะแต่ไม่ใช่ของน้องเอ๋ยนะฮะจะพาไปที่จังหวัดชลบุรีครับไปดูสีสันการแต่งงานการจดทะเบียนบนหลังช้างกันครับ
เออ <chuckles>
นี่แหละครับขบวนแห่
อื้อฮือ อันนี้คือ
นำกันมาแบบนี้นะฮะ
แต่งงานนะคะ ไม่ใช่งานบวชนะคะ โอ้โฮ
<laughs> ก็ดูคล้ายๆเหมือนกันมีนางรำมีนางฟ้าแบบนี้นะครับ
<chuckles> ดูสีสันคึกคักมาก
นี่เป็นบรรยากาศงานแต่งงานที่สวนนงนุชพัทยาครับมีการจัดงานแต่งงานพร้อมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับอย่างที่น้องเอ๋ยบอกครับขบวนก็นำหน้ามาก่อนนางรำกว่าสามสิบ
อืม
คนรำหน้าขบวนกลองยาวครับตามด้วยขบวนช้างที่มีคู่บ่าวสาวครับก็คือนางสาวจุฬารัตน์คงมาศกับนายวิษณุจิตมณีครับนั่งอยู่บนหลังช้างครับก่อนจะร่วมกันฮะถ่ายรูปเพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันความรักที่มีต่อกันระหว่างเราสองคนแล้วก็เพื่อเป็นทางการนะฮะเธอและฉันฉันและเธอนะครับโอ้โหหวานไหมหวานไหม
อืมโอ้โฮ อา โอ้ อันนี้ก็ยกงวงจังเลย โอ๊ยน่าโอ้
หวานไหมสนใจนั่งแบบนี้ไหม
น่าสน
อย่าเลยพี่สงสารช้างนะฮะ
อ้าว <chuckles>
อ่ะคราวนี้ไปสอบถามเจ้าบ่าวกันหน่อยครับคือพี่วิษณุจิตมณีครับบอกว่าที่อยากจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างเพราะเคยเห็นว่าที่สวนนงนุชเนี่ยมีการจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างช่วง
ค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์เทศกาลวันแห่งความรักที่ผ่านมานี่
อ๋ออาเห็นแล้วนะ
ก็เลยอยากมีโอกาสแบบนี้สักครั้งนะฮะเลยติดต่อเข้ามานะครับทางสวนนงนุชก็สอบถามถึงรายละเอียดงานว่าเอ๊ะจะมีแขกเนี่ยมาร่วมงานมากขนาดไหนนะฮะ
อื ม ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าแขกที่มาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยไม่เกินห้าสิบคน
นี่ไง นั่งต้องห่างกัน
นี่ นั่งเก้าอี้ห่างกันหนึ่งเมตรนี่ตาม
โซ Social Distancing นะเออ
ตามสเต็ปนะฮะวางมาตรการป้องกันนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ก็จัดเก้าอี้แบบนี้ฮะยืนระยะห่างกันนะครับทางสวนนงนุชก็บอกว่าเอ้ยไม่ถึงห้าสิบคนโอเค
อา
ก็ยังปลอดภัยคุมได้อยู่นะครับแล้วก็ถือว่าต้องการเนี่ยแบบ
ค่ะ
สานความฝันได้ไงที่อยากมีการแต่งงานแบบนี้นะครับซึ่งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก็ต้องอ่ามั่นใจด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วทางสวนนงนุชก็ต้องวางมาตรการเช่นเดียวกันนะฮะในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็มีการนี่ตรวจอะไรนะอุณหภูมินะ
ตรวจอุณหภูมิ มีเจลล้างมืออา
แจกเจลล้างมือนะฮะนี่เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับและที่สำคัญให้งานเนี่ยมันเดินหน้าไปอย่างราบรื่นนะครับคราวนี้ไปสอบถามผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับคุณณพลกิจโสดรครับบอกแบบนี้ครับว่าในช่วงเนี่ยหากมีคู่บ่าวสาวต้องการจัดงานที่สวนนงนุชพัทยา
ค่ะ เออ
ก็บอกว่าก็สามารถทำได้นะแต่อาจจะต้องพิจารณานะฮะในส่วนของรูปแบบการจัดงานนะครับมีกฎระเบียบนะครับเน้นการปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐนะครับก็คืองดการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก
อา ค่ะ
เอาเฉพาะญาติที่สนิทนะ
อา
ทางด้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเล็กๆพอเป็นสักขีพยานนะครับและต้องไม่เกินห้าสิบคนนี้นะกำลังดีควบคุมได้นะฮะงดกิจกรรมที่จัดขึ้นในสถานที่ปิดนะครับซึ่งทางสวนสัตว์นงนุชเนี่ยทางสวนนงนุชนะขออภัยนะก็ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งหมดของงานครับไว้ที่ด้านนอกนะเป็นพื้นที่เปิดไงโล่งๆไงที่สำคัญทุกจุดของงานมีการติดตั้งเจลล้างมือที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นการดูแลความปลอดภัยเป็นการดูแลสุขภาพทั้งคนที่มาร่วมงานก็ดีนะ
เล็กๆค่ะ อืม ค่ะ เออ
แล้วก็รวมไปถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่คอยจัดงานด้วยนะครับนี่เป็นไงน้องเอ๋ยสนใจไหมอืม
ค่ะ เออ แม่ อยากจะขึ้นไปหลังช้างสักครั้งค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า
<laughs> นี่
สงสารช้าง
มันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่าพี่สงสาร
ได้สิคะ ออกจะเบาจะตาย เออก็เป็นอีกหนึ่งน่ารัก
เออ
ๆเนาะเออ
ก็นี่ไงแต่งงานเนี่ยคนก็เปรียบเสมือนเวลาแต่งงานกันใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ชายช้างเท้าหน้าผู้หญิงช้างเท้าหลัง
อา ค่ะ
ผ่านไปสามเดือนผู้หญิงก็เลื่อนมาเป็นเท้าหน้าใช่ไหม
<chuckles> ไม่ ผ่านไปอีกสักพักอะคะ
อ่าอยู่บนหลังช้างฮะเป็นควานผ่านไปหกเดือนฮะผู้หญิงกลายเป็นช้าง
<laughs> อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่าคะพี่แบงค์อ๋อ
ของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนี่
แหม
หยอกหยอกเล่นเองฮะหยอกเล่นหยอกเล่นกันนิดหนึ่งฮะจริงๆความรักนะครับเป็นสิ่งที่สวยงามฮะถ้าผู้หญิงเป็นไฟ
นึกว่าแอบปาดน้ำตาอยู่ อะความรักเป็นเรื่องสวยงามเนาะเออ อา
ผู้ชายก็เป็นน้ำมันนะ
ช อะ
ได้ไหมไม่ได้เป็นน้ำเป็นน้ำช่วยกันช่วยกันนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ เราต้องสมดุลกัน ใช่แล้วเออ
จะได้รักยืนยงนะฮะ
โอ้โฮ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
ฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ